สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า FC พี่น้องทุกท่านครับผม อยู่กับผมช่างเขียวสายแตกเหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาครับ 6:21เอาน้ำมันมาส่งรถเกี่ยวครับ พอดีวันนี้มีนัดแต่เช้า อากาศเย็นสบาย วันนี้ไม่มีน้ำค้างครับ ไม่มีน้ำค้าง เกี่ยวได้เลย แต่ไม่รู้ว่าทีมงานอยู่ไหนยังไม่มานะครับ น่าจะรอ พอดีมีงานด่วนครับวันนี้เลยมาแต่เช้า ไปปะยางให้เสี่ยเมครับ เป็นพี่น้องกันกับเสี่ยอันนั่นแหละ ตรงข้ามกันครับ บ้านตรงข้าม แต่ตอนนี้เอาน้ำมันมาส่งจะเอามาแดงก่อน เด็กน้อยตัวดำยังไม่มาครับ โอ้ย น่าจะมาสายหรือเปล่า รีบๆเลยนะทุกคน วันนี้ไม่มีน้ำค้างนะจะเกี่ยวได้แต่เช้าครับ ลุยได้ลุยครับ ช่วงกอบโกยพี่น้อง เอาน้ำมันมาส่ง น้ำมันก็แพง โอ้ยแกลลอนละ500ไม่เต็มเลย เติม4แกลลอนครับวันนี้ซื้อ6ครับ ส่วนผมจะรีบไป ไว้หนึ่ง เป็นอะไร นี่ก็ โอ้ เดี๋ยว เอาน้ำหอมให้เด็กน้อยก่อน อึ๊บ ซื้อน้ำหอมมาฝากเด็กน้อยครับ เอ๊ะ เช็ดกันฝุ่นดำปี้เลย เกี่ยวข้าวแม่ครับเมื่อวานได้ 3 อุ้มหรือเปล่า วันนี้ว่าจะเกี่ยวให้เสร็จ น้ำมันหมดครับเมื่อวานเลย ได้ไม่เยอะได้ประมาณ3ไร่ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาของผมเองครับ เมื่อคืนเกี่ยวถึง2 ทุ่ม ฟางสวยพี่น้อง ปีนี้ฟางแพงกว่าข้าวนะ ใครมีฟางอัดเก็บไว้เลยครับ น่าจะราคาดี ตัวนี้จะเป็นข้าวกข15ไม่มีน้ำค้างครับ เกี่ยวได้เลยนะนี่ วันนี้ลมเย็นสบาย แต่ทีมงานอยู่ไหนหมดไม่รู้ ม้าแดงนี่5 ปีแล้วครับ5 ปีนี้นะ แต่ถ้ารวมรถเกี่ยวรวมกันก็11 ปีครับที่ผมเล่นมา เมื่อก่อนมี2 คันคูโบต้า1 คันนะครับ คูโบต้าเป็นรถกระสอบมันเหนื่อยใช้คนเยอะครับผมก็เลย เปลี่ยนเกม มาเล่นเอาอุ้มไว้คันเดียวแล้วก็ซื้อรถดำที่เราต้องใช้คู่กับอุ้มครับ ง่ายดีใช้คนน้อย เมื่อวานเปลี่ยนแท็กใหม่นะพี่น้อง18,000ครับนี่ฝั่งนี้ โอ้ไม่ใช่อันนี้แท็กเก่า ตอนนั้น น่าจะ2 ปีครึ่งนะแรกๆผมไม่รู้ครับ ผมจะตึงแท็กตึงตึงตึงจนมันยืดมันเกาะไม่ได้ เลยต้องเปลี่ยนใหม่ พอเรามีประสบการณ์หน่อยก็ไม่ต้องตึงแล้วฮะ โอ้ย กิจวัตรประจำวันครับ แต่วันนี้มีนัด ก็เลยต้องรีบแต่เช้าหน่อย ต้องไปปะยางให้เซเมครับรถเกี่ยวเหมือนกันรถเทรลเลอร์ ฝั่งนี้ครับแท็กใหม่ 18,000พี่น้องซื้อเมื่อวานก็ได้ไม่เยอะครับได้ประมาณ13 14 14ไร่เพราะว่า ตัวดึง หัวเกี่ยวขาดครับที่เป็นสลิงในนี้แหละ ก็เลยวิ่งซื้ออะไรกลับไปกลับมาไม่ได้ ไฟนี้ก็ใส่ใหม่นะครับช่างบอยใส่ แล้ว วันนี้นะครับผม <laughs> จะถ่ายคลิปเด็กน้อยตัวดำให้ดู เขาขับรถเกี่ยวแล้วพี่น้องโอ้โหไปแอบขับตอนไหนไม่รู้เลย เขาน่าจะฝึกไว้นานเลยแต่ผมไม่รู้มาเห็นอีกทีโอ้โหคล่องเลยครับ เด็กน้อยตัวดำ สงสัยจะไม่อยากขับรถดำแล้ว <laughs> ไม่อยากขับน้องฟ้าใสแล้วได้ขึ้นเจ้าม้าแดงแล้วจะติดใจขับดีนะครับยันมาใช้ดี สำหรับผมนะถือว่าใช้ดีหลายคนถามเข้ามาครับว่า ยันมาอย่างงู้นอย่างนี้ ผมกล้าการันตีเลยครับถ้าเปรียบเทียบกับคูโบต้านะเพราะผมเล่นคูโบต้ามาก่อน หนังคนละม้วนครับ คนละม้วนจริงๆใช้ดี ตัวนี้จะเป็นตัว82นะครับ ระบบตัวนวลทุกอย่าง เหมือน85หมดเลยที่เป็นพวงมาลัย แตกต่างคือช่วงล่างกับเครื่องยนต์แล้วก็ถังอุ้มแค่นั้น ห่างกัน 3-4-5 แสนพี่น้องผมก็เลยเอาตัวนี้ครับ ช่วงนั้น85ราคาจะอยู่ 1.6 ล้านนะ ตอนนี้เห็นว่าอยู่ล้านเกือบ 1.5 ล้านนะมันลงหรือเปล่า แต่ตัวนี้ 1,250,000ครับไม่มีลดแม้แต่บาทเดียว ว่าแต่ทีมงานผมอยู่ไหนหมดนี่ ก็ ช่วงนี้ลุยได้ลุยครับ น่าจะเติมน้ำมันแล้วก็เกี่ยวเลย เช็คน้ำมันนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปะยางก่อน น้ำมันก็ได้แล้ว เดี๋ยวต้องส่งแชทบอกครับ เพราะว่า <laughs> ทุกวันเนาะ ส่งแชทบอกก็ได้แล้ว ไม่ต้องโทรครับ เพราะว่าทุกคนจะเล่นโทรศัพท์ตลอด ไปพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ